じゃーん、いきますよ、皆さん。
เผา เก็บนะครับ
ウジ虫どもが変われ。すべてを燃やせ灼熱の炎よ。
เผาทั้งหมด
感じましょう、命の波動を。
อ่า ตัวนี้ก็จะฮิวได้นะ
これで終わり。
อิซุโมะนะครับ
巨人だ流
โดยการจ่ายเลือดของตัวเองนะ
炎の障壁よ、私を守るの風よ、彼らに。
波。癒し。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะ แนวแฟนตาซี แนวอินดี้ แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ อยู่กับเกมมือถือ Destiny Girl นะครับ เกม Idle บนมือถือนะครับ คลิปในวันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำถึงทีมธาตุไฟนะครับ ตัวละครธาตุไฟที่เราจะใช้ทำสร้างเป็นตี้ธาตุไฟขึ้นมานะครับผม อ่า ถามว่าตี้ธาตุไฟเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ใน Super Arena เราสามารถใช้ทีมธาตุไฟได้อยู่แล้วนะครับหนึ่งที่ หนึ่งที่เนาะ แล้วก็สถานที่ต่อมานะครับ ก็คือในส่วนของ Engraph Dungeon นะครับ ตรง Dungeon ตรงเนี้ย อ่า มันจะเป็นดันธาตุนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย เดือนแรกเนี่ยเขาจะเปิดเป็นดันธาตุลมมาก่อนนะครับ แล้วก็เดือนต่อมาก็จะเป็นดันธาตุไฟนะครับ หรือว่าใครที่มีทีมธาตุลมเก่งๆนะครับ สามารถผ่านด่านไปได้ถึงด่านน่าจะประมาณ สิบสี่ สิบห้า นะครับ ก็จะสามารถ unlock ดันธาตุไฟได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ไม่ต้องรอเวลาเดือนที่สองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดันที่ให้เราใช้ได้แค่ทีมที่เป็นธาตุไฟล้วนๆนะครับ อ่า ธาตุอื่นจะลงไม่ได้นะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำทีมธาตุไฟไว้ลงนะครับ ก็คือในส่วนของ Tower Challenge นะครับ อ่า Tower Challenge นี่ถ้าเรา ปลด ด่านทั่วไปนะครับ จนถึง chapter ที่ สิบสาม น่าจะ สิบสาม ยี่สิบเจ็ด นะครับ ประมาณนั้นนะ แถวๆนั้นผมจำ ที่ชัดเจนไม่ได้ต้องลองจิ้มเอาเองนะ นะครับเวลากดดูตรงเนี้ยมันจะบอกนะครับว่า ว่า อ่า เท่าไหร่ถึงจะลงได้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ มันนอกจากหอคอยกลางเนี่ยที่เล่นกันอยู่ประจำแล้วร้อยชั้นเนี่ย ก็จะมีดันแต่ละธาตุเป็นหอคอยแต่ละธาตุนะครับ ก็เป็นบททดสอบไฟ บททดสอบลมน้ำแล้วก็ดินนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ไฟกับลมจะเปิดก่อนนะครับ น้ำจะดินจะมาทีหลังนะ ในด่านในบททดสอบตรงนี้นะครับ หอคอยธาตุไฟเนี่ยก็จะ จัดทีมเฉพาะธาตุไฟลงได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นั่นเองนะครับ คือธาตุอื่นลงไม่ได้เลยนะครับ มีแต่ตัวไฟล้วนๆ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะฟอร์มทีมธาตุไฟยังไงดีนะครับ สำหรับทีมธาตุไฟนะ ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือ น้องอิซุโมะนะครับ แต่เดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะว่า
わた、私はいつも
จะต้องไปสุ่มหาหรืออะไรนะครับตัวแรกเนี่ย
絵に生き残ってるけど、
อิซุโมะเป็นตัวฮีลนะครับ
こう見えてか弱いんです。ちゃんと。
ตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไล่ไปที่อิซุโมะก่อนนะ อ่ะ ตัวนี้นะครับ อิซุโมะโนะโอคุนินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่
もしリーダーが
อ่ามี skill heal หมู่นะครับ
私の歌と踊りに魅了されたら大変ですね。
สามารถ heal ให้ปาร์ตี้ได้นะครับ
ランスロットさんの性格からすれば、きとただじゃ済みません。
แต่ว่า ความสามารถในการ heal ของน้องเนี่ย
怖いったらないです。
จะยังไม่ไม่ไม่ดีเท่าฮัวโตนะ แต่ถือว่าจำเป็นต้องมีนะครับ เพราะว่าพอเล่นเป็นธาตุไฟแล้วเนี่ย มันไม่มีตัวอื่นจะ heal นะครับ คือในช่วงของของฟรีนะ ไม่นับพวกตู้ pick up เสริมต่างๆนะครับ อันนี้เนี่ยอิซุโมะเป็นตัวแรกที่จะต้องมี อิซุโมะจะหาได้จาก การลง Engrave Dungeon นะครับ อ่าพอ Engrave Dungeon เปิดเนี่ย อิซุโมะก็คือของรางวัลที่เราได้จากการผ่านด่านนะครับ ตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ไปจนถึง เอฟ สิบ นะครับ อ่ะ ถึง เอฟ สิบ นะครับ ก็จะเป็นของรางวัลชั้นละหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถปั้นดาวของอิซุโมะได้ประมาณ หลายดาวอยู่นะเดี๋ยวหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้า หก สิบ เก้าสิบ พันหนึ่ง พันหนึ่งนี่ก็ปั้นหนึ่งดาวใช้ร้อยหนึ่ง สองดาวก็เป็นสามร้อยแล้วก็ประมาณสามดาวอ่ะนะสามดาวเกือบเกือบสี่ดาวนะครับ หรือว่าเผื่อจะถึงสี่ดาวแต่ว่าด่านมันจะค่อนข้างยากนะครับ อ่าแต่ถือว่าเป็นตัวที่ยังหาได้อยู่นะ แล้วก็สุ่มตู้ก็อาจจะได้มานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว heal ตัวต่อมานะครับก็คือตัว damage ที่ได้จาก การหาฟรีๆเนาะ อ่าตัว damage หลักนะครับก็คือเมอร์ลินนะครับ
もっともっと魔女のことを知りたい？
เมอร์ลินนี่ถือว่าเป็น ตัวเวทนะครับที่จะทำ damage
お姉さんの炎に気をつけて。
หมู่ได้ได้ค่อนข้างดีนะครับ
リー、お姉さんの炎に気をつけて。
ตัวนี้ก็ถือว่ามี speed ค่อนข้างใช้ได้นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ
リーダーズ。
แล้วก็ ยิงเผามายิง เผาศัตรูได้นะครับ ทำ damage หมู่ได้ แล้วก็ตัวละครตัวเนี้ยเมอร์ลินนะครับ หาสามารถหาเพิ่มเติมในการบวกดาวได้จาก อ่าในส่วนของ shop ด้วยนะครับ ก็คืออาจจะอยู่ใน shop ของ Super Arena นะ จะได้ยากนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะเมอร์ลินชาร์จนะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัว damage นะครับ แล้วก็เป็นแท้งในตัวด้วยนะครับ ก็คือโอดะโนบุนางะนะครับ
竜狩り戦士は常に強さを求めてるの。
ตัวนี้เนี่ยเขาเขียนว่าเป็นแท้งก็จริงนะครับแต่ว่า เป็นแท้งที่สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ
強くなって、強くなって、強くなる。
ที่สำคัญ
ガオ
skill ของโนบุนางะเนี่ยสามารถฟันแล้วดูดเลือดคู่ต่อสู้มาได้ด้วยนะครับ
ー。それこそ戦士に進むべ。おはようリーダー。竜狩り戦士織田信長。準備はおはようリーダー。
อ่ะ
竜狩り戦士織田信長。
แล้วก็ โนบุนางะเนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่
準備万端だよ。早く行こう。
ผู้เล่นหลายๆคนนะครับนิยมเอาไปใช้ในการตีบอสนะเนื่องจากการโจมตีที่เป็นฮิตหลายฮิตนะครับแล้วก็ดูดเลือดได้นะครับมันทำให้สามารถยืนระยะในการสู้กับพวกบอสกิลอะไรพวกนี้ได้นะครับ ตัวนี้ ก็สามารถหาได้ฟรีเหมือนกันนะครับ โดยหาได้จากอ่า dungeon สารสับศูนย์นะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะตัวที่สามนะครับโอดะโนบุนางะชิ้นส่วนจะหาปั๊มได้จากตรงนี้ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่าปั้นเลยนะครับ อันดับต้นๆก่อนเลยเพราะว่ามันสามารถเอาไปใช้ตีบอสได้ด้วยนะครับทำ damage สู้บอสได้ นะแล้วก็ตัวรองลงมาก็คือ อีกตัวหนึ่งเป็นตัว damage อย่างนโปเลียนนะครับ แต่นโปเลียนเนี่ยจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเราสามารถหาตัวที่มาจากตู้ pick up มาแทนภายหลังได้นะครับนโปเลียน อ่าคือตัวนี้นะครับมือปืน
えー、
ในด่านบางทีเราไปเจออาจจะเก่งนะเพราะว่า
私に用だって？
พลังมันเยอะแล้วนะครับ ในตามด่านเอไอมันปั๊มมาเยอะแต่ถ้าเราปั๊มเองเนี่ยกว่าจะเก่งเหนื่อยนะครับตัวนี้
取引でもしたいのか？言ってみろよ。
นะ
報酬と内容次第で
ก็ อยู่ที่ว่าจะยืนเป็นสายฟรีหรือว่าจะลงทุนอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับค่อยมาตัดสินใจว่า
助けてやる。
จะทำดีไหมนะครับ อ่าหรือไม่ก็ตัดสินใจจากตรง ตรงนี้ก็ได้นะครับ skin
えー、
<laughs> โอเคผ่านหรือเปล่าไม่รู้ไปดูเอง
えー、私に用だって？
นะ
えー。
อ่าส่วนมากอีกแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวสำคัญเลยนะครับก็คือไมเคิลแองเจโลนะครับไมเคิลแองเจโลจะเป็นตัวเวทนะครับ
憎しみから生まれた殺し合いの連鎖は、
ข้อเสียของไมเคิลแองเจโลคือ
この世にあってはならないもの。
speed ค่อนข้างช้านะครับแล้วก็
それを消すことは、
มันเหมือนเหมือนจะเป็นตัวที่ทำ
私に与えられた使命だ。
damage ได้ไม่ค่อยเยอะแต่จริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัวที่สร้างโล่แล้วก็ สามารถยิงระเบิดเพื่อทำให้ศัตรูติดเผาไหม้ได้เป็น คล้ายๆตัวเสริมมากกว่านะครับตัวนี้แต่ถ้ามีไว้ก็ดีนะในกรณีที่เล่นเป็นทีมของทีมไฟเพราะว่าตัวนี้สามารถกางโล่ให้แถวหน้า ได้ถึงสามตัวเลยนะถ้าเกิดอ่าเล่นแบบหน้าสามนะครับ ก็แล้วโล่เนี่ยสะท้อน damage ได้ด้วยนะครับ นี่คือ ห้าตัวที่สามารถ ปั้นได้ในช่วงต้นนะครับก็จะมีที่บอกเนาะอิซุโมะนะครับเป็น heal โอดะกับเมอร์ลินเป็น damage นะครับ แล้วก็ damage อีกตัวก็จะเป็น อ่าในส่วนของอ่าโอดะไม่โอดะเป็นแทงค์นะครับขอโทษที อ่าอิซุโมะเป็น heal เมอร์ลินเป็น damage นะครับโอดะนี่เป็นทั้ง tank แล้วก็ damage นะครับแล้วก็ ในส่วนของนโปเลียนเนี่ยก็เป็น damage ได้แต่ว่าผมไม่ไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ค่อยเก่งมาก <laughs> ยกเว้นจะแบบเหมือนไม่อยากไม่อยากเติมอะไรเกี่ยวกับธาตุไฟเลยก็ ไม่มีตัวจะปั้นแล้วก็เอาตัวนั้นมานะครับแล้วก็ไมเคิลแองเจโลนะครับนอกจากนี้ยังมีตัวอื่นที่สามารถปั้นได้อย่างวัดนะครับวัดนี้ก็เป็นตัวแทงนะแต่ว่า แล้วก็ ulti ก็รวมเหมือนกันแต่ว่ามันเหมือน damage จะเบานะครับ อืมแล้วที่เหลือก็จะเป็นพวก เอส อาร์ อย่างซุนซังเซียงนะครับแล้วก็ ฟูมะโคทาโร่ นะแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นะครับ ที่เหลือเนี่ย ตัวธาตุไฟนะครับมันจะมีเป็นตู้ pick up ออกมา อีกสองตู้นะครับเท่าที่ผมรู้ตอนนี้นะตัวธาตุไฟนะครับ นั่นก็คือตัว Honda นะครับ Honda ก็ใกล้จะมาในเซิร์ฟ เอส ซี เอ แล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือคอเพนิคัสนะครับคอเพนิคัสเนี่ยน่าจะมาหลัง Honda ไปอีกประมาณสองตู้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสาย อ่าคล้ายๆจะเป็น เหมือนสามารถ heal ได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็น buff อ่ะเป็นเสริมพลังให้กับทีมนะครับเนี่ยเพิ่ม เพิ่มต้านทานเพิ่มอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ อืมแต่ไม่ค่อยเห็นใครใช้เท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแล้วก็จะมีตัวตู้พิเศษนะครับ อีกหนึ่งตู้ก็คือ Novice Event นะครับ นี่เขาจะมาเรื่อยๆอันนี้ก็คือ แลนเซลอตนะครับแลนเซลอตเป็นธาตุไฟสาย damage อยู่แล้วนะครับ อ่าตัวนี้ก็สามารถสามารถทำ damage เดี่ยวได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่าคร่าวๆธาตุไฟก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็อยู่ที่ว่า เราตัดสินใจจะยังไงตู้นี้มันเป็นเหมือน ตู้ที่เอาของของแถมมาขายอะตู้โนวิทเนี่ยนะครับเพราะว่าในส่วนในส่วนของความคิดผมนะคือตัวตัวละครเนี่ยมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเก่งหรอกไม่ค่อยติด tier ด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเราซื้อจนแบบเหมือนกับว่าได้ดาวเยอะๆเนี่ยเราจะได้ของพวกนี้นะครับนี่อย่างถ้าเราทำแลนเซลอตสามดาวได้นี่ สามารถเลือกอุปกรณ์สีแดงนะครับ เห็นไหม สี่ดาวก็ได้นะครับหรือว่าห้าดาวก็ได้รวมแล้วตั้งสี่กล่องนะครับถ้าทำแลนเซลอตห้าดาวได้ก็เป็นเหมือนตู้สำหรับสายเติมเลยแหละอันเนี้ย นะครับตู้โนวิทเนี่ย ตู้แรกที่คิดว่าน่าจะออกมาก็น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวของ เอ ซี เอ จะออกเป็น มุซาชิหรือแลนเซลอตจะมาก่อนกันถ้าเป็นมุซาชิก็เป็นธาตุลมนะครับแต่ก็จะมีของแบบนี้แอบอยู่นะครับ อืมโอเคครับอ่ะก็อันนี้จะเป็นแนะนำคร่าวๆก็อย่างที่บอกนะถ้าเป็นจะทำไฟ ไฟล้วนๆเลยนะครับที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็จะมี อิซุโมะนะครับเมอร์ลินโอดะไมเคิลแองเจโลแล้วก็นโปเลียนนะครับ อ่ะทีนี้เราจะมาดูการต่อสู้ของทีมธาตุไฟนะครับ ว่ามันจะวางแผนออกมาในรูปแบบประมาณไหนนะครับคร่าวๆเนาะเพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้ปั้นมาเหมือนกันนะครับพลังก็แค่สามแสนเอง โอเคนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะอยู่ที่ว่าจะเล่น วัดหรือว่าจะเล่นเป็นนโปเลียนนะครับ คือสองตัวนี้พอๆกันวัดกับนโปเลียนนะครับ แต่ว่านโปเลียนเนี่ยสามารถอัพดาวได้โดยการเก็บจาก สารสาบสูญนะครับแต่ว่าวัดเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าเป็นทีมแบบนี้ ทีนี้ เราจะวาง รูปแบบของทีมคือประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวไมเคิลแองเจโลเสกโล่ได้ก็จะเสกให้สามตัวนะครับก็คือ ในส่วนของโอดะนะครับเมอร์ลินแล้วก็ ในส่วนของตัวนโปเลียนเองนะครับ นี่ไมเคิลแองเจโลเสกให้ได้เสกเวทให้ได้ แล้วก็ เอายืนหลบๆหน่อยก็ควรจะเป็นตัว heal อย่างอิซุโมะนะครับเพราะถ้า heal เดี้ยงไปนี้ก็ หมดประโยชน์เลย <laughs> โอเครูปแบบทีมก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้บางคนในช่วงแรกนะครับเขาก็จะใช้พวกตัว เอส อาร์ ปั้นที่แบบดาวเต็มๆนะมันจะดันเลเวลมาได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วเอามาลงแต่ว่าผมมองแล้วว่ามันเปลืองของเปล่าๆอ่ะ ก็ไหนๆก็ ปั้น เอส เอส อาร์ ไปเลยน่าจะดีกว่านะครับ โอเค ที่เหลือก็อยู่ที่วางการวางตำแหน่งเนาะว่ามองดูทีมคู่ต่อสู้ว่าตรงไหนเป็นตัว damage ของเขา แล้วก็เอารีบเอาตัวยิงของเราไปไปดักทางเขาไว้นะครับ ประมาณนั้น โอเคปึ๊บ
敬意を払うため、私は全力を尽くす。
จัดการเขาไปแล้วหนึ่งตัว ทีนี้ก็เหลือตัวบนที่เป็นหงจง
ウジ虫どもが
เรียบร้อยอ่าทีนี้ก็ผ่านแล้วนะครับแล้วก็
すべてを燃やせ灼熱
เนี่ย damage ก็จะเป็นเมอร์ลินเป็นหลักกับชัปโปเลียนอยู่
の炎よ。
感じましょう。
แล้วนะครับ
命の波動
แล้วก็
を。これで終わり。
นี่โอดะ
巨人だ流
ฟึบฟึบ
炎の障壁よ、
อ่านี่โล่นะครับ
私を守れ。
派。撃って撃って撃ちまくれ。
โอ้ถ้ายืนแบบนี้มันไม่ขึ้นสามให้
私たちの勝ちだ。
อ่าถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องดันขึ้นมานะครับ อาจจะดันเป็นหน้าสองหรือว่า หน้าสามก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ อ่ะผมจะลองดันตัววางโล่มาให้ละกัน มาดูว่าอ่ะมันจะเป็นยังไงปึ๊บโอเค อันนี้เดี๋ยวเราเก็บแถวล่างก่อนดีกว่าอ่า
みんな、賞金のためだ。進め。
แต่คือไอ้ตัวโล่ของไมเคิลแองเจโลเนี่ย มันจะดีก็ต่อเมื่อแบบเราอัพจนถึงสามดาวแล้วนะครับ ถึงจะค่อนข้างดี ถ้าช่วงต้นๆเนี่ย
ウジ虫どもが
ดาวแค่หนึ่งหรือสองเนี่ย
黙れ。
หวังแค่
すべてを燃やせ灼熱
ระเบิดติดไฟแล้วก็เพิ่มคริฝั่งเราก็ก็พอแล้วแหละนะครับ
の炎よ。ワンショット。
ไม่ค่อยได้ไปหวังอะไรมากไปกว่านั้น
じゃーん、いきますよ、皆さん。
เผาเก็บนะครับ
ウジ虫どもが黙れ。すべてを燃やせ
เผาทั้งหมด
灼熱の炎よ。
感じましょう。命の波動を。これで終わり。
อ่าตัวนี้ก็จะฮิวได้นะอิซุโมะนะครับ
巨人だ流派。
โดยการจ่ายเลือดของตัวเองนะ
炎の障壁よ、私を守れ。
癒しの風よ、彼らに安らぎを。
นี่นะ โล่นะครับ สะท้อน damage ได้นะครับ
皆さんのおかげで。
แต่คือด้วยความที่น้องช้านะ ถ้าดาวน้อยเนี่ยยิ่งออกช้ากว่าคนอื่นเขา
じゃーん、いきますよ、皆さん。
นี่ระเบิดไป
ウジ虫どもが
ยิง
黙れ。すべてを燃やせ灼熱の炎よ。
อ่านโปเลียนเนี่ยความสามารถจริงๆแล้วเขาก็ดีกว่าตัววัดด้วยนะ
感じましょう。
เพราะว่า
命の波動を。これで終わり。
ถ้าฆ่าศัตรูได้เนี่ย เอ ทีเคเพิ่มด้วยนะครับ
巨人だ流派。
แล้วก็สามารถยิงเป็นแถวเส้นตรงได้
皆さんのおかげで
ถ้าเจอทีมที่แบบเรียงสามมาเงี้ย
勝つこと。
ก็เก็บได้สามตัวเลยนะครับเมื่อกี้
進め。邪魔な連は片っ端からなぎ倒す。
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการวาง ธาตุไฟคร่าวๆนะวางแผนสำหรับทำทีมธาตุไฟเนี่ยที่เหลือก็ต้องไปรอเปิดตู้ pick up อย่าง
虫 どもが黙れ。
ฮอนดะนะครับ
すべてを燃やせ灼熱の炎よ。
ฮอนดะทาดาคาสุหรือว่า ที่เป็นตัวแท้งไฟนะแล้วก็
感じましょう。
คอเฟนิคัสนะครับแท้งไฟอ่าเป็น
命の鼓動を。これで終わり。巨人座流派。
ตัว support ไฟอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตู้โนวิทนะครับอย่างแลนเซลอตเนาะ ไฟสามตัวนะครับที่จะมาในตู้ อ่าที่จะทำฟรีล้วนๆได้นะครับที่เหลือก็ต้องไปเติมเอาใช้เพชรซื้อเอานะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกม Destiny Girl ข้อมูลต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆในคลิปหน้าหรือว่าเป็นไลฟ์หน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ